กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ฟังทุกท่าน มาดามฟรอก กับท่านชายคาเดียนลี กลับมาพบกับคุณผู้ฟัง ในนิยายวายเรื่อง ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรักครับ วันนี้เสนอตอนที่15ที่มีชื่อตอนว่า มัดมือชก โปรดติดตาม รับฟังกันได้แล้วครับ เป็นเรื่องที่ยากลำบากเหลือเกิน กับการขยับร่างกายที่หนักอึ้ง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นร่างกายของตัวเอง ก็ยากที่จะควบคุมได้เลยจริงๆ หลังจากที่ถูกขีปนาวุธถล่มโจมตีอย่างหนักเมื่อคืนก่อน ฟรอกก็ไม่สามารถตื่นฟื้นขึ้นมาได้เลยจนผ่านมาแล้วถึง2 วัน 2 คืนเป๊ะเหมือนครั้งที่แล้วเลย แต่ที่แตกต่างจากเดิมคือ หลังจากที่เขา พยายามกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอแล้ว ขยับเปลือกตาสั่นระริก จนประสาทสัมผัสเริ่มทำงาน และประมวลร่างกายเหมือนกดปุ่มสวิตช์เพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์จนลืมตาขึ้นมาได้ในที่สุด ก็เห็นหน้าใครบางคนมาลอยเด่นอยู่ใกล้ๆ สวัสดีครับมาดาม เป็นใคร คำถามในน้ำเสียงที่แหกพราก อย่างที่ ก็ไม่ได้ตกใจเลยสักนิดที่จู่ๆตื่นขึ้นมาก็ต้องมาเจอหน้ากับใครคนหนึ่งที่ตัวเองเพิ่งเคยเห็นหน้าเป็นครั้งแรก เพราะรู้นี่ว่าร่างกายมันไม่ปกติ และจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วสอนให้รู้ว่า กูเสร็จมันอีกแล้ว เฮ้ยไม่ต้องพยายามนึก เพราะครั้งนี้มีสติดีกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่า ผมชื่อสมศักดิ์ครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมคือคนรับใช้ของมาดามตามคำสั่งของท่านชายคาเดียน ผมมีหน้าที่คอยดูแลและปฏิบัติตามคำสั่งของมาดามทุกอย่างภายใต้ความดูแลของท่านชายด้วยชีวิตของผมครับ สมศักดิ์แนะนำตัวเองอย่างนอบน้อมก่อนจะก้มหน้าลงอยู่อย่างนั้นตั้งแต่พูดประโยคนั้นจบ เขายืนด้วยเข่าอยู่ข้างเตียงนอนขนาดใหญ่ที่ฟ็อกกำลังนอนคว่ำหน้าแล้วหัน ไปทางเขาอย่างไม่เข้าใจ ไอ้คนที่ออกคำสั่งให้คนคนนี้มาคุกเข่าก้มหัวให้เขา ตอนนี้ไม่อยู่ให้เห็นหน้าแล้ว เอาโทรศัพท์มาสิ ปลดล็อกให้ด้วย คำสั่งแรกออกจากปากของฟ็อกหลังจากที่จ้องหน้าอีกฝ่ายอยู่พักใหญ่ และก็เป็นอย่างที่บอกว่าเขาจะปฏิบัติตามคำสั่งของมาดามของเขา พอฟ็อกพูดจบเขาก็ทำตามอย่างไม่ลังเล พร้อมกับยื่นโทรศัพท์ของเขาให้กับฟ็อกทันที เสียงรอสายดังขึ้นได้แค่สองตืดเท่านั้น ปลายสายก็กดรับอย่างรวดเร็ว ไม่ปล่อยให้รอนาน เพราะสั่งการเอาไว้แล้วว่าถ้าคนที่นอนจมอยู่กับเตียงตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ให้โทรหา แต่ทว่า มึงเอาใครที่ไหนมาดูแลกูฮะ กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่ากูไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น กูไม่ต้องการ มึงได้ยินไหม ทันทีที่กดรับสายเสียงกระแทกจากคนที่โทรกลับไม่ใช่เสียงของเจ้าของโทรศัพท์ เสียงแจ๋วขนาดนี้ เรี่ยวแรงคงกลับมาแล้วสินะ เจ้าของความคิดได้แต่จุดรอยยิ้มไว้ที่มุมปากนิ่ง ฟังเสียงด่าจนกว่าจะพูดจบ ยังคงสเต็ปไม่พูดแทรกใครอย่างมีมารยาท ทำไม เพราะกูจะไม่ไปเป็นมาดามให้ใครทั้งนั้น คนในตระกูลของสมศักดิ์ รับใช้คนในครอบครัวของตระกูลลี มาตั้งแต่ต้นตระกูล ฉันให้เขาดูแลนายแล้วมันผิดตรงไหน ฟล็อกอ้าปากค้างอยู่เกือบนาที ไม่ใช่ว่าเถียงไม่ทันอีกฝ่ายซะที่ไหน แต่มันเป็นเพราะคำพูดที่แสนจะเรียบนิ่งแต่แฝงไปด้วยความสุภาพนุ่มนวลนั้นต่างหาก แต่เหตุผลที่เงียบกริบไม่ปะทะคารมต่อ ก็ไม่ใช่เพราะน้ำเสียงนุ่มทุ้มนั้นเพียงอย่างเดียวซะหน่อย แต่มัน เป็นเพราะคำว่าครอบครัว ที่หลุดออกมาจากปากของคาเดียนต่างหากที่หยุดฟอกได้ ทำไมวะ กะอีแค่คนที่นอนด้วยกันแค่2 ครั้ง ถึงกับนับให้เป็นคนในครอบครัวเชียวเหรอ เขากดวางสายทันทีไม่สนทนาต่อพร้อมกับยื่นโทรศัพท์คืนให้กับเจ้าของตัวจริง ที่รีบยื่นมือมารับเอาไว้ ของใช้ส่วนตัวของเขา กลับไปเก็บไว้อย่างนอบน้อม จู่ๆก็มีคนรับใช้เป็นของตัวเอง แกนี่มันสูงส่งขนาดไหนกันวะไอ้ฟอก จอดรถได้สมศักดิ์ก็วิ่งมาเพื่อเปิดประตูรถให้กับเจ้านายคนใหม่ คนสำคัญของท่านชาย ก็คือคนสำคัญที่สุดของเขาเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงปฏิบัติอะไรที่ไม่ต่างจากเจ้าเหนือหัวที่เป็นคนในตระกูลลีเลย ยิ่งได้ยินเรื่องทะเบียนสมรสที่ท่านชายบอกว่าตอนนี้มีคนในครอบครัวเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง คือมาดามฟอกลี แล้วก็ยิ่งถวายชีวิตให้เลย สำหรับเขาแล้วถือว่าเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ เป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลคนสำคัญของท่านชายคาเดียนลีเป็นที่สุด โอ้โห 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 ไปกินข้าวเย็นมา2 วัน 2 คืนเชียวนะมึง โผล่หน้ามาสักทีนะ ทันทีที่ก้าวขาเข้าไปถึงไฟฟอก เสียงแปดหลอดของนิกก็แทรกผ่านกระแสลมแรงมากระแทกเข้าสู่โสตประสาทของฟอกทันที เขาหันมองตามเสียง คำพูดประชดประชันของเพื่อนสนิท ที่เดินตามหลังมาพร้อมกับไมค์ ก็ใช่ ถ้าไม่สนิทจริง มีใครเหรอจะกล้าใช้คำพูดแบบนี้กับฟอกกันล่ะ หมอนี่ใครอ่ะ ก็ว่าจะด่าต่ออีกสักประโยค แต่เหลือไปเห็นคนที่ยืนซ้อนอยู่ข้างหลังฟอก ก็เลย เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบกระซาบแทนด้วยความงงงวยสงสัย คนรับใช้กู ฮะ เออ มึงได้ยินไม่ผิดหรอก แม่งคาเดียน กูจะไม่มีวันญาติดีกับมันเด็ดขาด สวัสดีครับ ผมชื่อสมศักดิ์ครับ ถึงจะฟังดูสับสนไปหน่อย จนต้องขมวดคิ้ว ขึ้นมาในทันทีที่ได้ยินฟ็อกด่าทอ เจ้าเหนือหัวสุดที่รักของเขา แต่สมศักดิ์ก็ไม่ลืมหน้าที่ของตัวเอง คือการแนะนำตัวในฐานะคนรับใช้ของมาดามของเขา และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งของท่านชาย แล้วนี่คนไปไหนกันหมดวะ เงียบยังกับป่าช้า นี่งานนอกเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ถึงไม่มีคนอยู่ออฟฟิศเลย ฟ็อกพูดพร้อมกับกวาดสายตามองไปรอบบริษัทเล็กๆที่เขาสร้างมากับมือ สองมือเท้าเอวคอดกิ่ว ก่อนจะหันกลับมาพักสายตาไว้ที่ใบหน้าของเพื่อนสนิทสองคนที่กำลังยืนเหงื่อแตกพราก เพราะความลำบากใจที่จะต้องบอกเรื่องนี้กับเขา ความจริงแล้วตลอดเวลาที่ฟ็อกไม่อยู่ มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย จนนิกกับไมค์แทบรับไม่ไหว ภาวนาว่าขออย่าให้ฟ็อกกลับมาเร็วเลย ถึงได้ไม่มีใครโทรตามทั้งๆที่เขาหายไปตั้ง2 วัน 2 คืน ข่าวเรื่องที่ไฟฟ็อกกำลังจะล้มละลาย จนทีโกต้องเข้ามากวาดซื้อหุ้นทั้งหมดของบริษัทเอาไว้จู่ๆก็โผล่ขึ้นมา พร้อมข่าวลือที่ว่าท่านชายคาเดียนทั้งโหดทั้งซาดิสชอบทรมานและฆ่าคนเป็นว่าเล่น เขาฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา มันน่ากลัวเกินกว่าที่ทุกคนจะอยู่ต่อ ถ้าหากว่าไฟฟ็อกต้องเปลี่ยนผู้บริหารจริงๆ ทุกคน ลาออกไปหมดแล้ว ว่ะ น้ำเสียงเศร้าของนิกสะเทือนไปทั้งหัวใจของฟ็อก อะไรคือลาออกพร้อมกันทั้งบริษัท บ้าไปแล้ว มีเหตุผลอะไรถึงทำอย่างนั้น คำถามในหัว ไหลวนรวมกันจนตีกัน วุ่นวายไปหมด เขามองหน้านิกสายตา ไม่กระพริบเลยสักครั้ง อยากจะถามอยากจะพูดออกไปแต่ก็พูดไม่ออก เขาว่ามึงขายไฟฟ้องให้กับท่านชายไปแล้ว จริงเหรอวะมึง มึงว่าคนอย่างกู จะขายไฟฟอกกินเหรอวะ ฮะ คำถามตะกุกตะกักของนิกที่บาดหัวใจของฟอกออกเป็นเสียงๆ ทำให้คนที่ตั้งใจกับไฟฟอกมากอย่างฟอก กระโจนเข้าไป กระชากคอเสื้อของนิกพร้อมกับเอ่ยถามเสียงดังลั่น เพราะไม่เชื่อว่าฟอกจะทำไง เราถึงยังอยู่ ปล่อยมือเถอะนะฟอก น้ำเย็นที่ยังเย็นใจเสมอสำหรับไฟฟอกคือไมค์ คนที่เป็นคนแกะมือที่กำคอเสื้อของนิกไว้แน่น ออกมาได้ นิกถอนหายใจโล่ง จากที่ตอนแรกเกร็งแทบแย่ ฝีมือมันใช่ไหม ฟอกหันไปถามคนที่ยืนนอบน้อมอยู่ข้างหลังซึ่งแน่นอนว่าสมศักดิ์ เขาไม่รู้แน่ ถึงได้ทำหน้างง พร้อมกับส่งรอยยิ้มเจือนๆมาให้เพราะถูกมาดามของท่านชายจ้องหนักจนทำหน้าไม่ถูก เอาโทรศัพท์มา ปลดล็อกด้วย ฟล็อกขึ้นเสียงดังด้วยความโมโห นี่ขนาดรู้ทั้งรู้ว่าสมศักดิ์เขาต้องไม่รู้เรื่องแน่ๆแต่ก็ยังอดไม่ได้ที่จะใส่อารมณ์ ผิดที่เขา เป็นคนของคาเดนลีไง สมศักดิ์ยื่นโทรศัพท์ที่ปลดล็อกแล้ว ให้พร้อมกับกดเบอร์โทรออก หาท่านชายเอาไว้เรียบร้อยแล้วอย่างรู้งาน ฟอกถึงได้ใจเย็นลงมาหน่อย รู้สึกผิดนิดๆที่ตะคอกเสียงดังใส่หน้า แต่แล้วก็ต้องปล่อยผ่านไป เพราะสิ่งที่สนใจคือคนที่อยู่ในสายมากกว่า มึงทำอะไรกับไฟฟอก มึงอย่าคิดว่าคนอย่างกูจะยอมจำนนให้คนอย่างมึงง่ายๆนะเว้ย ใครเป็นคนปล่อยข่าวว่ากูขายไฟฟอกให้มึง คนของกูถึงได้ลาออกจนหมดแบบนี้ มันเป็นความตั้งใจของมึงใช่ไหม ทำไมมึงถึงทำแบบนี้ คนอย่างมึง นี่มันเลวจริงๆ ปลายสายรับสายได้ ฟล็อกก็ใส่เป็นชุดแบบไม่ถามหน้าถามหลัง ไม่มีต้นสายปลายเหตุ ไม่มี อะไรให้อธิบาย ท่านชายก็ได้แต่ฟังนิ่ง รอให้พูดจบก่อน แล้วค่อยสวนขึ้นมาอีกตามเคย ใช่ เขาเป็นคนพูดน้อย และอีกอย่าง ปากกาที่ถูกสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ ยังคา อยู่ในมือ ถูกจ่อไว้ตรงช่องให้เซ็นชื่อรับรองเอกสารสำคัญอีกหลายฉบับ แถมข้างๆยังเป็นชาญที่เพิ่งเดินมาบอกว่าอีก10 นาทีจะเริ่มการประชุมบอร์ดผู้บริหารใหญ่ ของโกคิงดัม งานของเขาก็เครียดเอาเรื่อง แต่ก็ใจเย็นเป็นน้ำ น้ำแข็งขั้วโลกเหนือเลยนะ ลาออกหมด ก็รับสมัครใหม่สิ แค่นี้ก่อนนะ ประชุมเสร็จแล้วจะโทรหา คาเดียนตัดสายโทรศัพท์ไปทันทีที่บอกว่าจะเข้าประชุม ไม่รู้ว่าคนพูดคิดอะไรมากน้อยเพียงใดหรือเปล่า แต่คนฟังตอนนี้เหมือนโดนมนต์สะกด ฟอกจู่ๆก็หน้าชา เหมือนถูกฉีดยาชา แล้วจากนั้น ความร้อนเผาไม่รู้ว่ามาจากไหน มันค่อยๆเคลื่อนผ่านมาถึงใบหู เหมือนไฟลามทุ่งหญ้าแห้งๆ เมื่อฟอกเงียบ ทุกคนก็เงียบตามแบบงงๆ เมื่อกี้นี้เหมือนระเบิดปรมาณูลูกใหญ่ ถูกยิงส่งไปทางโกคิงดัมหรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็เหมือน ตาแก่นั่งตกปลาชิวๆอยู่ริมตลิ่ง ใครไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ รับสมัครพนักงานใหม่ก็ได้วะ จากนั้นความหัวร้อนในตอนแรกเมื่อกี้ ก็หายจางไป เมื่ออีกคนวางสาย ก็กลับเป็นคิดได้หน้าตาเฉย ถึงแม้ว่าทุกคนจะแปลกใจ แต่แล้วยังไงล่ะใครจะกล้าหือกับฟอกผู้ฆ่าไม่ตาย ที่เมแต่สมศักดิ์ผู้ไร้เดียงสาเท่านั้นแหละ ที่ไม่รู้อะไรซะเลย ลุยเลยไหมครับมาดาม ฮะ ก็รับสมัครพนักงานใหม่ไงครับ ลุยเลยไหมครับ ฟอกพยักหน้าให้กับคนรับใช้ของเขา เท่านั้นแหละสมศักดิ์วิ่งแจ้นหาอุปกรณ์นั่นนู่นนี่ ไปปิดป้ายรับสมัครงานหน้าบริษัทขยันขันแข็งจริงๆ ท่ามกลางความตะลึงของนิก ไมค์หรือแม้กระทั่งฟอกเองก็ตาม ไอ้หมอนี่ จากนั้นวันแห่งความวุ่นวายก็ผ่านไป ปิดป้ายรับสมัครงาน ลงประกาศรับสมัครทางอินเทอร์เน็ต แล้วจากนั้นก็ออกไปรับงานนอกด้วยตัวเองทั้งหมด จัดการกับงานที่รับไว้ตามปกติ จนตกเย็นแล้วตอนนี้เกือบ5 ทุ่ม จึงถึงบ้าน นึกไม่ถึงว่านอกจากเพื่อนสนิททั้งสองคนแล้ว สมศักดิ์เองก็ลุยไปกับเขาทุกที่ยังไม่เคยมีบ่นสักคำ หรือมีแม้กระทั่งสีหน้าว่าเหน็ดเหนื่อยเลย จัดห้องให้สมศักดิ์เขาด้วยนะไมค์ ฟอกบอกกับไมค์ก่อนจะตรงดิ่งเข้าไปห้องนอน พร้อมกับเหวี่ยงร่างกายอันเหนื่อยล้าของตัวเองลงบนเตียงกว้าง เขาถอนหายใจออกมา ยาวนาน ก่อนจะยืดร่างกายสลัดความเมื่อยล้ากับการเดินทางตลอดทั้งวัน ยังเหลืออีกหลายรายเลยที่ยังไม่ได้ไปส่งสินค้าให้ ฟลอก คุณสมศักดิ์เขากลับไปแล้วนะ บอกว่า พรุ่งนี้จะมาแต่เช้า เอางั้นเหรอ ฟล็อกดีดตัวลุกขึ้นเมื่อไมค์มาบอกถึงเรื่องของคนรับใช้ที่ท่านชายให้มาดูแลคนอย่างเขา ใบหน้าเหน็ดเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัดของฟ็อกทำให้นิกรู้สึกสงสารจนไม่กล้าถามอะไรมาก จึงบอกลาแล้วเดินจากไปเอาดื้อๆขอบใจนะนิก ไมค์พรุ่งนี้ลุยงานกันต่อ และขอโทษนะ เรื่องวันนี้ นิกยิ้มอ่อนให้กับเพื่อน ที่เป็นทั้งพี่ชายและเจ้านายในคนเดียวกัน เขาไม่เคยโกรธผู้ชายคนนี้เลยสักครั้งเดียว ก่อนจะปิดประตูห้องนอน พร้อมกับล็อกกลอนให้ทันที ฟล็อกทิ้งตัวลงบนที่นอนอีกครั้ง พร้อมกับหลับตาลงด้วยความรู้สึกผิดที่ใจร้อนเกินไปอย่างแก้ไม่หาย จู่ๆความรู้สึกแปลกก็เกิดขึ้นมาในใจของเขา ให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า วันนี้มีใครคนหนึ่งที่ทำให้เขาใจเย็นลงได้อย่างน่าประหลาด นอกจากไม้แล้ว ยังมีคนอื่นอีกเหรอ ฟอกคว้าโทรศัพท์ขึ้นมากดรับสาย ทั้งๆที่หลับตาพลิ้มอยู่ นี่ถ้าไม่มีใครโทรมา กะจะหลับไปทั้งอย่างนี้แล้วนั่นเนี่ย แม่ง ว่า ทำอะไรอยู่ เสียงทุ้มต่ำสุดเป็นเสียงที่ก็ไม่ได้คุ้นหูมาก เพราะก็ไม่ได้คุยกันบ่อย แต่ก็พอจะนึกออกอยู่ว่าเป็นเสียงของใคร ผู้ชายน้ำเสียงเซ็กซี่ สมกับเรือนร่างที่ยังเซ็กซี่ขนาดนั้น คิดมาถึงตรงนี้ หัวใจก็เต้นแรงจนต้องจับหน้าอกเอาไว้ นี่ประชุมจนถึง5 ทุ่มเลยเหรอ ถามจริง <laughs> คาเดียนไม่ตอบอะไร ได้แต่หัวเราะออกมาเสียงดังสดใส เล่นเอาคนที่มีใบหน้าเหนื่อยอ่อน เผลอยิ้มตามอย่างลืมตัว ว่าไม่ชอบผู้ชายคนนี้เอามากๆ แค่เสียงหัวเราะ ยังฟังดูเร่าร้อน ชิบหาย งานยุ่งไปหน่อย เลยทำไม่ได้อย่างที่พูดเลย คราวหลังทำไม่ได้อย่างที่พูด ก็ไม่ต้องมาพูดหรอก กระจอกว่ะ <laughs> ครับ ขอโทษครับ เจอคำขอโทษแบบนี้ ไอ้ฟอก มันไปไม่เป็นเลยเว้ย จริงๆก็ไม่ได้รอ แถมยังลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาบอกว่าจะโทรหา พูดอะไรต่อดีวะ สัตว์ กูจะพูดว่าอะไรดีวะ มีใครมาสมัครงานบ้างไหม ยัง เหรอ คนอย่างคาเดียนพูดน้อยอยู่แล้ว ถ้าฟอกไม่ด่า หรือพูดอะไรขึ้นมา ก็เงียบเป็นเป่าสาก ได้ยินแม้กระทั่งเสียงกลืนน้ำลายของตัวเองดังเฮือกจนสนั่นไปทั้งห้อง จากนั้นพวกเขาก็เงียบกันไปเลยทั้งคู่ ไม่มีใครพูดอะไรไปนาน แต่ก็ไม่มีใครคิดที่จะวางสาย ได้แต่ฟังเสียงลมหายใจของกันและกัน จนตัวเองนึกขำว่า อะไรวะ บ้าปะเนี่ย โทรมาเนี่ย จะพูดอะไรก็ไม่พูด ถ้าไม่มีอะไรคุย คราวหลังก็ไม่ต้องโทรมานะ จะนอน ไม่มีอะไรคุย แต่อยากได้ยินเสียง ต้องทำยังไง ช่วยแนะนำหน่อย เชด ฟอกกดสายทิ้งทันที พร้อมกับโยนโทรศัพท์ลงบนเตียงกว้าง เขาลูบหน้าตัวเองแรงๆอยู่หลายที ก่อนจะคิดว่าไปอาบน้ำให้ตาสว่างจะดีกว่า จากที่ตอนแรกคิดว่าจะนอน โดยที่จะไม่อาบน้ำแล้วเชียว แต่เจอลูกหยอดแบบนี้เข้าไป ทำอะไร ไม่ถูกเลยเว้ยกู ไอ้บ้าเอ้ย พูดอะไร ของมันวะ จบตอนที่ 15 ของมาดามฟอกลงไปแล้วนะครับ ฟีโรโมน ฮอร์โมนเหวี่ยงรัก ทำให้คุณผู้ฟังฟินกันได้หรือเปล่าครับ หวังว่านิยายวายเรื่องนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีความสุขและสนุกกับการรับฟังนะครับ แอดขอคอมเมนต์น่ารักน่ารักจากคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนของปริยวิศว์ กันให้เยอะๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ รักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ